การศึกษาพระเป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเราศรัทธาเราเชื่อและเราชอบที่จะสะสมเรารักอะไรแล้วเราก็ย่อมศึกษาและเรามีความสุขในการที่จะเก็บสะสมใช่ไหมครับ วันนี้ผมได้นำพระรอดลำพูนกุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่เป็นฝีมือช่างหลวงนะฮะ องค์นี้เป็นการสร้างยุคต้นเลยนะฮะโดยพระนางเจ้าจามเทวีนั่นเองนะครับมีอายุร่วม 1,300 ปีหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีของเมืองไทยนะครับ ดูนะฮะผมได้ขยายมาด้านหลังเห็นไหมฮะมีความสวยงามมีความเป็นธรรมชาติดูนะฮะดูรอยนิ้วมือดูการหยิบ สวยงามนะฮะถ้าเกิดเราดูนี่ก็คล้ายๆกับหนังช้างนั่นเองนะฮะ ดูนะฮะมีการจับมีการใช้บ้างนะฮะก็จะมีการสึกไปก็ได้เห็นนะฮะจุดสัมผัส ดูนะฮะเนื้อองค์พระจะเป็นเหมือนกับหินเลยนะฮะแกร่งมากเลยนะฮะ ดูนะฮะสวยงามดูเป็นธรรมชาติแบบนี้นะฮะผมบอกเลยว่า